สวัสดีกันด้วยนะครับคุณกำลังรับชมรายการที่มีชื่อว่าวันๆของผมกับ Azur Lane นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาแนะนำว่าทำไมเราควรที่จะปั้น Helena นะครับผมสำหรับพวกมือใหม่หรือคนที่ยังไม่ได้ปั้นตัว Helena นะครับผม ไม่ใช่ Helena ที่ตรงหน้าจอนี่นะครับ อันนี้มัน Helena meta นะคนละตัวกันนะครับ ผมพูดหมายถึงไอตัว Helena ปกติเนาะ โอเคก็ไปดูกันครับ ก็สำหรับเฮเลน่าปกติจะเป็นเรือลาดตระเวนระดับ เอส อาร์ นะครับ ถ้าถามว่า Helena หายากไหมหายังไงนะครับ ก็อาจจะยากอยู่นะครับสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าเคลียร์ด่านเนื้อเรื่องถึงสักด่าน ห้า ด่าน หก ก็จะมีโอกาสหาง่ายมากขึ้นครับ เพราะว่า Helena drop ในด่าน ห้าขีดหนึ่ง หกขีดหนึ่ง เก้าขีดสี่ และ สิบสองขีดหนึ่ง แถมถ้าใครหากิลเข้าได้นะครับ ตัว Helena ก็จะมีแลกใน guild shop เหมือนในคลิปที่ผมแนะนำระบบกิลไปนะครับ สกิลที่ทำให้ Helena น่าสนใจและน่าปั้นก็คือสกิลนี้นะครับ Radar Scan นะครับผม อันนี้คือในกรณีที่อัพจนเต็มนะครับ ทุก ยี่สิบ วินาทีมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ debuff เรือศัตรูทั้งหน้าจอ โดยที่ศัตรูจะได้รับ damage แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือศัตรูจะโดน damage แรงขึ้น เป็นเวลา สิบ วินาทีเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ มันก็เลยถูกเอาไว้ใช้กันในการเคลียร์ด่านบอส เคลียร์พวกด่านต่างๆเนาะ แต่ Helena มันไม่ใช่เรือที่เป็นแค่ระดับ เอส อาร์ เฉยๆนะครับ เพราะ Helena เนี่ยมี Retrofit ด้วยนั่นเอง ถ้าเราอัพ Helena เป็น Retrofit สำเร็จนะครับ ไอตัวสกิล Radar Scan เนี่ยจะเปลี่ยนชื่อเป็น Radar Scan Plus นะครับ ซึ่งมันก็จะเพิ่มความสามารถมาอีกอย่างคือ เมื่อสวม S เมื่อสวม เมื่อสวม เอส จี Radar เรือลำนี้จะเพิ่มค่าหลบหลีก สิบเปอร์เซ็นต์ และสกิลนี้จะทำงาน สิบหก วินาทีหลังจากเริ่มการต่อสู้นะครับ และยังมีสกิล Retrofit ที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ อันก็คือสกิล The Wonder of Kula Gulf นะครับ อันนี้ก็ในกรณีที่อัพเต็มอีกแล้วเหมือนกันนะครับผม มันจะลด damage ตอร์ปิโดที่เรือลำนี้ได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้ถ้ามีเรือสามลำในแนวหน้า และมีเรืออเมริกาในตำแหน่งสุดท้ายที่ไม่ใช่ตัว Helena เองนะครับ เรือลำนี้ เรือลำนั้นเพิ่มค่าหลบหลีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่านอกจากที่จะมี skill อ่า buff เพิ่มค่าหลบหลีกให้ตัวเองแล้วเนี่ย ก็ยังมี buff เพิ่มหลบหลีกให้เพื่อนด้วยนะครับ แต่จำเป็นที่จะต้องเป็นเรืออเมริกาด้วยกันนะครับ แล้วก็ต้องพ่วงท้ายด้วยนะ สำหรับ Helena ใน พี วี พี กับ พี วี อี เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าดีไหม เพราะช่วงนี้ใน พี วี พี เนี่ย ผมจะเห็นเป็นพวกตี้อิตาลีนะครับ ตี้เรือญี่ปุ่นเนาะ เป็นส่วนใหญ่ ทำให้ผมไม่รู้ว่า Helena ใน พี วี พี เนี่ย เขานิยมใช้กันมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าทำเป็นแบบพวกตี้อเมริกาก็ไม่แน่นะครับว่าอาจจะเห็นเอามาใช้กันเนาะ ส่วน พี วี อี ซึ่งผมเข้าใจว่าเป็นการเล่นด่านเนื้อเรื่องนะ ผมมองว่า Helena ก็เหมาะในระดับหนึ่งในการเอาลงด่านเนื้อเรื่องนะครับ ด้วย skill ของนางที่ทำให้เรือศัตรูทั้งหน้าจอในตอนนั้นโดน damage แรงขึ้น แต่ว่า แต่ว่าก็ต้องลุ้นว่า skill จะติดไหมนะครับ เพราะว่าโอกาสมัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าเล่นในด่านเนื้อเรื่องเนี่ย ยังไงมันก็ต้องลงหลายรอบอยู่แล้วนะครับ ผมก็มองว่ามันน่าจะได้เห็นว่า skill ของนางติดเนาะสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็มองว่า Helena เนี่ยก็น่าจะเหมาะกับการนำไปใช้กับด่านเนื้อเรื่องเหมือนกันนะครับ และอันสุดท้ายก็คือ Operation Siren นะครับ ก็อันนี้จะเป็น ก็จะเน้นเกี่ยวกับตอนลงบอสซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ ก็แทบจะเรียกได้ว่าตั้งแต่ Hiryu Meta Ark Royal Meta จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยที่เป็น Helena Meta เนี่ย เวลาผม search หาเกี่ยวกับพวกแบบคลิปเกี่ยวกับการจัดกองเรือในการสู้กับบอส meta นะครับ แทบจะเห็น Helena ที่ปั้น Retrofit แล้วเนี่ย เอามาใช้กันเกือบทุกคลิปเลยเนาะ และสุดท้ายที่พอจะบอกได้ว่า Helena เนี่ยควรจะปั้นนะครับ นั่นก็คือ tier list ของคุณอุซางินั่นเองนะครับ ตัวของคุณอุซางิเนี่ยให้ Helena อยู่ใน tier ศูนย์นะครับ ในสาย support นะ ก็จัดได้ว่าเป็นเรือที่ดีอีกลำหนึ่งเลยนะครับ ควรหามาปั้นไว้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องพูดเกี่ยวกับเฮเลน่าเนาะ ก็คือตัวของเกียร์ตัวนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่าเฮเลน่าเนี่ยมี skill ที่บอกว่าเมื่อใส่ตัว เอส จี Radar นะครับ มันจะเพิ่มค่าหลบหลีกเนาะ ก็คือมันจะเป็นเหมือนกับยิ่งใส่ตัวเกียร์ตัวนี้ก็จะยิ่ง buff นะครับ ก็ไอ้สำหรับเกียร์ตัวนี้เนี่ยสามารถหาฟาร์มได้ในด่าน หกขีดหนึ่ง นะครับ ก็จะมีทั้ง สีม่วงสีทองเลยนะครับ ให้ฟาร์มเนาะ เป็นเหมือนฟาร์มเศษเอาไปสร้างเป็นตัวเกียร์อีกทีหนึ่งนะครับ แต่สำหรับผมในตอนนี้เนี่ย ยังฟาร์ม เอส จี Radar สีทองไม่ได้นะครับ ก็เลยใช้เป็นสีม่วงไปก่อนนั่นเองนะครับผม ถ้าให้ดีก็ควรจะใช้เป็นสีทองนะ ก็นะครับเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปแนะนำ Helena เนาะก็เป็นเรือที่ น่าปั้นนะครับสำหรับมือใหม่หรือ แม้กระทั่ง
新しいメールよ。代わりに開封するわ。
ตัวของมือเก่า ที่แบบยังไม่มีตัวของ Helena นะครับ ก็สามารถ เอา น้องเนี่ยไปปั้นกันได้เนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าพูดผิดพูดถูกยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ขนาดทำมาจะหกคลิปอยู่แล้วนะ ก็ยังรู้สึกว่ายังพูดตะกุกตะกักยังพูดผิดถูกอย่างนี้อยู่เลยนะครับ
指揮官、人を探してるの？私には執務室の周りだけでなく、母校全部のことが分かっているわ。
ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จาก คลิปนี้นะครับผมก็ ยังไงก็ฝาก channel ที่ไม่มีใครอยากดูด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับ channel นี้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ